สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาแบ่งปันความรู้นะครับ ไปเจอน้ำยาขัดไฟ จากร้าน ดี ไอ วาย มานะฮะ นี่ ยี่ห้อนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับเนื้อครีมก็จะข้นๆหน่อย นะฮะไปขัดเลย นี่นะฮะ ก็ถูวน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 ไปฮะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกันนะครับ นี่นะฮะขัดเสร็จแล้วเราก็ มาล้างด้วยน้ำสะอาดกันนะครับ ครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ เป็นไงบ้างฮะ วิ่งเลยฮะ นี่ฮะ ห้าสิบกว่าบาทนะฮะสนใจไปซื้อได้ ขอบคุณครับไปแล้ว